ชาวนาจังหวัดนครสวรรค์ถือฤกษ์วันพืชมงคลหว่านข้าว ที่จังหวัดนครสวรรค์ชาวนาทั้งในเขตชลประทานและนอกเขตชลประทาน ต่างพากันไถนาเตรียมดินเพื่อรอหว่านข้าววันพืชมงคล ถือฤกษ์ทำนาในวันสำคัญ โดยยังมีความเชื่อถือว่าจะได้รับผลผลิตที่ดี เนื่องจากวันพืชมงคลเป็นการเริ่มต้นฤดูการเพาะปลูก ซึ่งชาวนาและเกษตรกรมีความเชื่อถือสืบเนื่องกันมาโดยตลอด
คือเราถือฤกษ์วันพืชมงคลหรือยังไงบ้างคะพี่
จ้ะจ้ะ ก็แล้วแต่น้ำสะดวกก็ต้องทำ แต่เขาไม่ส่งน้ำก็ไม่ได้ทำ
ค่ะ อืมตอนนี้ก็ยังถือว่าจังหวะดีที่ว่าใกล้กับวันพืชมงคลด้วยแล้วเขาส่งน้ำมาให้เราด้วย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ค่ะตรงนี้เองเรามีความเชื่อหรือว่าเราถือฤกษ์วันพืชมงคลยังไงบ้างคะพี่
ก็บางแบบนั่นก็ ยังไง แล้ว วันพืชถ้าวานวันพืชมงคลมันก็ดีอย่างแบบ เราตรงอันนั่นมันเป็น แบบว่า มันเป็นฤกษ์มงคลอะไรเงี้ย แล้วแต่ช่วงน้ำก็ส่งเพราะว่าต้องรีบทำที่นี่ต้องรีบทำเพราะเป็นที่เอาน้ำท่วม
อืมปี ค่ะปีนี้
ถ้าเดือน สิงหากันยาเนี่ยน้ำมันจะมาแล้ว
ค่ะ
น้ำมันจะมาตอนเนี้ย บางทีก็ เกี่ยวข้าวเขียวข้าวเขียวก็เกี่ยวกัน ถ้าน้ำมาไวนะ
อืม ค่ะ
เนี่ยต้องทำให้ได้ในเดือนนี้
อืม
ในเดือนพฤษภาเนี่ยถ้าเดือนพฤษภาไม่ได้ทำไม่ต้องทำแล้วที่เนี่ย
อืม
น้ำท่วม
ค่ะก็ถือว่า
ข้าวไม่ทัน
ถือว่าเป็นจังหวะดีที่เขาส่งน้ำมาให้เราแล้วก็ตรงกับฤกษ์วันพืชมงคลด้วย
ใช่ใช่มันพืชบางคนด้วย
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของเราใช่ไหมคะพี่อืม
จ้ะจ้ะ ก็ตอนแรกเคยก็สูบน้ำใส่ สูบน้ำใส่เสร็จพอเต็ม แล้วก็รถมาตี รถตีพอรถตีเสร็จ ก็มาย่ำปาด
อืม
กระดาน ปาดกระดานแล้วก็หว่าน ราคาข้าวดีตอนเนี้ย
ราคาอ๋อตอนนี้ราคาข้าวดีใช่ไหมคะ
จ้ะ
ข้าวราคาเท่าไหร่คะพี่ตอนเนี้ย
ที่ขายไปมัน7,000 8,000
อ๋อได้
8,000 กว่าบาทมันอยู่ได้
นางวรรณาแจ้งสว่างชาวนาตำบลทับกิจอำเภอชุมแสงบอกว่า ชาวนาที่ทำนาปังในเขตชลประทานจะอาศัยใช้น้ำเหมืองไฟฟ้าสูบน้ำจากแม่น้ำน่านส่งไปตามเหมืองให้ชาวนาได้สูบน้ำทำนาซึ่งปีนี้นับว่าเป็นโชคดีของชาวนาในพื้นที่น้ำมันราคาถูกข้าวราคาดีและที่สำคัญชาวนาจะทำนาในช่วงเดือนพฤษภาคมเพื่อหลีกเลี่ยงเสี่ยงต่อเกิดน้ำท่วมในช่วงฤดูน้ำหลาก ทุกๆปีที่ผ่านมาทำนาก็จะอยู่ใกล้เคียงกับวันพืชมงคล ซึ่งพวกตนก็จะอาศัยหว่านข้าวในช่วงวันพืชมงคล เพื่อถือเป็นฤกษ์งามยามดีของชาวนาไทยและของพวกตนในการประกอบอาชีพอีกด้วย นายสมพงษ์โพพุ่มชาวนาตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโก บอกว่าตนทำนาปีนอกเขตชลประทาน ปีนี้มีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างรวดเร็วต่อเนื่อง หลายวันทำให้ดินมีความชุ่มชื้น จึงได้เร่งไถดินเพื่อเตรียมดินที่จะหว่านข้าวในวันพืชมงคล เพื่อเป็นการถือฤกษ์งามยามดี สร้างความเป็นมงคลให้กับการทำอาชีพของพวกตน ทุกๆปีที่ผ่านมา พวกตนจะได้ผลผลิตที่สมบูรณ์แบ่งเก็บไว้กินในครอบครัวและแบ่งขายได้ราคาที่ดีมาตลอด เนื่องจากตนทำนา 200 ไร่ โดยใช้น้ำหมักชีวภาพเข้ามาช่วยลดต้นทุนในการผลิต
ครั้งแรกก็คือเป็นการไถเรียกว่าไถดะ ไถดะเสร็จแล้วก็ไถแปรอีกรอบนึง ไถแปรแล้วก็หว่านจะหว่านหรือจะหยอดแล้วแต่วิธีของแต่ละคนครับ
ถือฤกษ์วันพืชมงคลยังไงบ้างคะพี่ในปีนี้
ก็อย่างในพื้นที่ผมเนี่ยปีนี้ฝนมาไว ผมก็เตรียมดินเพื่อที่จะหว่าน หรือว่าหยอดให้ทันเลิกวันพืชมงคลที่จะถึงเนี่ยครับ ทันวันพืชมงคลอยู่แล้ว
อืมแสดงว่าเราก็ยังมีความเชื่อถือฤกษ์ของการทำการเกษตรในวันพืชมงคลอยู่ใช่ไหมคะพี่
ก็ยังเชื่อถืออยู่ครับ
อืม
ยังคิดว่าเป็นฤกษ์ดีสำหรับชาวนา
อย่างไรก็ตามชาวนาในจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้รับผลกระทบจากความแห้งแล้ง และในบางพื้นที่ที่ยังไม่สามารถทำนาได้นั้น แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่บ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่มีน้ำเพียงพอต่อการทำนา ชาวนาบางรายก็ยังไม่กล้าเสี่ยงทำนาแปลงใหญ่ในช่วงนี้ โดยจะรอน้ำทำนาในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งคาดว่าจะมีฝนตกเพิ่มมาต่อเนื่อง และสามารถเพียงพอต่อการทำนา นายหน่วงดวงพงศ์ก็ได้แบ่งที่นาของตนซึ่งได้รับผลกระทบจากความแห้งแล้งขาดแหล่งน้ำธรรมชาติ ถือฤกษ์วันพืชมงคลในการทำนา โดยแบ่งแปลงขนาดเล็กปรับพื้นที่หว่านข้าว แบ่งทำนาเพื่อถือฤกษ์วันพืช มงคลเป็นวันสำคัญ สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับอาชีพของตนก่อนที่จะรอน้ำฝนทำนาแปลงใหญ่ต่อไป